สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ ช่องช่างบ๊อบจัดให้นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเจ้ารถตัดนะครับ เอ่อ ไอ ตอนนี้คืออาการก็คือไอหาไอตรงหางข้างหลังนะครับพัดลมครับมันฉีกขาดนะครับ นี่ครับตอนนี้ช่างก็กำลัง จัดการอกครับนี่เอารถคีบมาทำครับ เป็นทีมงาน อาจารย์โอ้สวัสดีครับ โอ้นี่อาจารย์ใหญ่มาเองเลยเลยครับไหนขอดูข้างหลังหน่อย เสื้อนี่อะไรจอไหนไหนชัดๆหน่อย โอ้อูช่างบ๊อบเจริญการช่างครับนี่ อันนี้อาจารย์ใหญ่มาช่วยเลยครับนี่อาจารย์กล้าครับ เป็นช่างออกที่ฝีมืออันดับหนึ่งของโคกยางนะครับนี่ นี่ครับพี่น้อง งานใหญ่นะครับไม่ใช่งานน้อยนี่รถรถสิบล้อค้ำไว้ รถคีบครับดึงช่วยด้วยนี่ต้อง ข้างหน้าครับ นี่ครับ โอ้สวัสดีครับจันชิดโอ้เหมือนเดิมนี่ ช่างชิดจัดให้เหมือนเดิมเลยพี่น้อง เฮ้ยดูควันด้วยนี่นี่ ต้องช่วยกันดูครับเพราะว่า รถตัดอ้อยมีแต่เศษใบอ้อยนะครับ เพราะว่ารถก็ราคาหลายล้านนะครับ ทีมงานเรา
แต่ทางนี้ไว้ก่อน
วันนี้ทีมงานช่างก็ ของช่างบ๊อบก็